สวัสดีครับพี่ๆข้าวตอกนะครับ ดูข้าวตอกจ่อหน้าพัดลมเลย มันไม่เย็นหรือไงยังไงคุณชาย
มันบ่เย็นเนี่ย บักหล่าจองผู้เดียวเลยพัดลมตัวเนี่ย ของบักหล่าเนี่ยพัดลมเนี่ยยังไม่ยุ่งละ
ฮะ เอาเลยเอาเต็มที่
เฮ้ย พัดลมเย็นเลย
เย็นไหม พัดลมก็เป่าฟูดฟูดฟูด
เฮ้ยตาเฮ็ดหยังเกาะ
เฮ็ดที่ให้บักหลาอยู่ เดี๋ยวนะได้ยินเสียงตีตะปู คือเราจะทำที่เอาไว้ให้กลางวันอย่างเงี้ยให้น้องลงไปเล่นข้างล่างกับยายนะทุกคน
เฮ้ยพัดลมบักหลาผู้เดียวเลย
คือน้องอยู่บนบ้านเยอะแล้วแบบเดี๋ยวมันพื้นลื่นน่ะเนาะเดินไปไหนมันก็ลื่นเดี๋ยวขาแบะ เดี๋ยวขาจะเป็นเยอะกว่านี้ก็คือรีบเราก็รีบดัดก็ เก็บคำที่พวกพี่ๆ FC แนะนำมาครับเอามาทำมาปรับปรุงนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำที่ให้น้องอยู่ข้างล่างก็คือกลางวันเราจะเอาน้องไปไว้ข้างล่าง ช่วงไหนน้องง่วงนอนก็ถึงจะเอาขึ้นมานอนในห้อง แอร์เขานะพี่ๆขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ช่วยแนะนำ ตอนนี้เราก็ หาวิธีทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้น้องเดินบนที่ลื่น ให้ได้มากที่สุด พยายามให้น้องเดินที่ลื่นน้อยที่สุด
ว่าบักหลาสิค้าแม่บ่
แมน
พ่อใหญ่ก็เลยเอาเฮ็ดที่ห้องบักหลาอยู่แม่นบ่
แมนครับ
ผู้ใดไปอยู่เป็นหมู่บักหลา
นี่เด้ พุ่นนะสองโตพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะไปอยู่เป็นหมู่
ไอ้สตังเอาไว้หมูหยองบ่
แมนไปอยู่เป็นหมู่บักหลา
ไม่ใหญ่ดิ
ไม่ใหญ่กับไปอยู่ ไม่ใหญ่ไปอยู่เป็นหมู่
มีแอร์บ่
มีแอร์เอาแอร์ลงไปพร้อม
เอ้ยคือสิดีแท้วะ
นั่นแหละลงไปอยู่ข้างล่างก็จะมียายไปเฝ้าน้องไปดูไปอยู่เป็นเพื่อนน้อง มันก็เป็นแบบ ที่พื้นหลังบ้านแค่นั้นนะพี่ๆที่ตาทำให้ พอเอาไปอยู่แค่แป๊บๆอย่างเงี้ย ไปเดินออกกำลังขาอะไรอย่างนี้เฉยๆนะครับ
เฮ้ยบักหลาสิได้ไปอยู่ข้างล่างดีดีดีจะได้เล่นน้ำใบสาคูพร้อมนี้ป่ะป่า
พัดลม
พัดลมตัวใหญ่กว่านี้มีบ่
บ่มีเด้อครับ ไปขอมามี
เฮ้ยบักหลาสิบอกมามีซื้อพัดลมอีกตัวนึงให้บักหลาเด้อ
ไปบอกมามีเด้อ
ครับไปบอกมามี มามีก็จะจุ่มให้ป้าป๋าเด้
เอ๊ะ
เฮ้ย
ส่วนน้องจะลงไปอยู่ข้างล่างแค่แป๊บๆนะพี่ๆ แค่กลางวัน เวลานอนตื่นขึ้นมาให้ยายพาลงไปเดินออกกำลังขาอยู่ข้างล่าง อย่างเงี้ย แล้วก็ค่อย ขึ้นมานอนข้างบนเหมือนเดิมอะไรแบบนี้เฉยๆนะครับ
บักหล่าลงไปออกกำลังขาซื่อๆเด้พี่ๆ FC บ่ต้องดราม่านะครับ ไอ้สตังไปนำบักหล่าบ่ ไอ้สตังไปบ่ มึงสิไปไหน
ข้าวตอก
มึงสิไปไหน ไอ้ไปก่อนเด้อ ไอ้บ่ไปดอก เอ้า คือไป คือทิ้งบักหล่า ไอ้สตัง เอ้ย เย็นเด้ป้าป๋า
อ่ะ พัดลมเป็นยังไง อาการ
โอ้ย พัดลมดีแฮะ พัดลมดี พัดลมกะเย็นนะครับ พัดลมกะเย็น
ยายก็อยู่หลังบ้านนะทุกคน ยายช่วยตาทำ ตีอาจจะเสียงดังตุ๊บๆนะพี่ๆ ขออภัยด้วยครับ สตอก
EP นี้บักหล่าไปก่อนนะครับ พบกัน EP หน้า บ๊ายบาย